น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้นะคะพี่น้อง ใหญ่คักค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วนิ่มแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ก็มาเอาดอกพี้จักสิเอาได้บ่ได้ค่ะพี่น้อง ดอกมันน้อยๆ อุ้ย พี่น้องมันคือเป็นนิ่มๆ หือ มันนิ่มค่ะพี่น้อง ปล่อยเป็นเชื้อไว้นี่แล้วค่ะเนาะ หาเบิ่งอีกก็บ่มีค่ะ ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปเนาะค่ะ ย่างต่อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เกิดอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ผู้เดียวค่ะ นี่จ้ะ เกือบแม่นเอาบ่ได้เนาะ ซ่องสิแคะจักหน่อย อุ้ยค่ะ นิ่มค่ะ นิ่มค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้แต่ดอกค่ะพี่น้อง ย่างต่อกันเลยจ้ะ เห็นจ้ะพี่น้อง เห็นนำบ่ค่ะพี่น้อง เห็นนำบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เอานี่ก่อน ดอกนี้ เอาได้บ่น้อ อุ้ยตาย โอ้ย เอาได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้ากลับกล้องก่อนเด้อค่ะ ชักช้ากันค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง งามๆ อยู่จ้ะ นี่จ้า ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า นี่ค่ะ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ย่างต่อจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็น อยู่ใกล้ๆ กัน นี่ค่ะพี่น้อง งามอยู่จ้า ย่างต่อจ้า พ้อละค่ะพี่น้อง เห็นนำบ่ค่ะ เห็นนำบ่ค่ะพี่น้อง นี่นะ นี่นะ อุ้ย ป๊าดเถอะพี่น้อง ดอก แม่ อุ้ย พี่น้อง เอ้ย คือมีดอกเดียวเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ป๊าดจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดแม่ ตาอ่อนซ้อน โอ้ย ตายโทษ ป๊าดจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ ขาตันดีแท้ โอ้ตาย มีดแม่เปิ้นเข้าไปค่ะพี่น้อง <laughs> อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ขาตันดีแท้ ป๊าดจ้ะพี่น้อง ถ่ายรูปอีกก่อน ไปต่อกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ฝนตกห้ำหัวค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนตกห้ำหัวค่ะพี่น้อง โชคดีที่เอาชุดกันฝนมา หนาวๆ ซะละเนาะค่ะ <laughs> นะคะ มาเบิ่งเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง นำข้างๆ ทาง นี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย หนาว ว้าย พี่น้อง มันถืกกินไป แต่ว่าเคิ่งหนึ่งเอาโลด มีอีกบ่ล่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ปักขากันเลยจ้ะ โอ้ตาย โอ้ย โทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันก็ต้องได้ซ่อมกล้องใหม่ละค่ะพี่น้อง ซ่อมขากล้องใหม่แล้ว นี่จ้ะ ดอกงามอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าถืกกินไปเคิ่งหนึ่ง ไปต่อจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า หนาวเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกอะ ฝนตกห้ำหัวค่ะพี่น้อง เอา โอ้ย โอ้ย มันถืกไม้หนีบค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ถืกไม้หนีบ เป็นโกนจกโบกถมไว้ก่อน โอ้ย โทรศัพท์กะเปียกฝน แต่ว่าหม่องนี้ไคแน่ มันมีแนวบังค่ะพี่น้อง ฝนบ่ถืกปานใด นี่ค่ะพี่น้อง งามๆ เลยจ้า ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บกันเลยค่ะพี่น้อง หม่องยาวตัดขาตั้งแต่ดอกใหญ่ๆ แต่พุ้นล่ะค่ะ ดอกน้อยๆ ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันคือสิใหญ่บ่ เรื่องสิบ่ใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าทากกินไปหลาย ค่ะพี่น้อง จ้ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง ย่างต่อจ้า จ้าพี่น้อง เกิดคู่กันเลยค่ะ นึกว่าสิบ่พ้อแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย เกิดคู่กันเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นึกว่ามันสิบ่พ้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง งามๆ จ้ะ ขาตันดีอยู่จ้ะพี่น้อง หนาวค่ะพี่น้อง บ่มีแฮงสิฮ้องบ่ได้บัดนี้ <laughs> หนาวค่ะ อากาศหนาวมากค่ะ เว้าจนควันออกปากหุยๆ ล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ย่างต่อกันเลยจ้ะ พอละค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ เอาได้บ่บุล่ะ เอาได้บุล่ะพี่น้อง อุ้ย ได้อยู่ค่ะพี่น้อง พุ้น อุ้ย <coughs> ทั้งพี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งทั้งพี้ค่ะพี่น้อง อุ้ย สองดอก แม่นบ่ บ่แม่น พี้ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งทั้งพี้จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่แหละค่ะ เอ้า ทากกะหลายค่ะพี่น้อง หนาวค่ะพี่น้อง หนาวหนาว ตัดขากันเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตัดขาจ้ะพี่น้อง เย้าย่านพี่น้องอยากไล่เสียงพยาง เลยหันกล้องมาทางพี้ดีกว่าเนาะ อย่างน้อยเสียงพยางก็สิค่อยลงอยู่เนาะค่ะ พี่น้อง <laughs> เห็ดก็เริ่มห่างแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิย่างหาจนเมื่อยพุ้นล่ะค่อยสิพ้อเนาะค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ มันออกโดนล่ะ ออกโดนล่ะเด้ งวดนี้ หนาวก็จนว่าหนาวพอแฮงนะ จักหน่อยก็หิมะลงนี่ก็ได้เก็บบ่บุเห็ดดำ เห็ดดำก็ใหญ่ล่ะ เนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ใส่กะต่าจ้ะพี่น้อง ยาวก็ได้หลายแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ได้ สามดอน หุ้ย หนึ่งดอน แล้วก็หานำทางมา โอ้ ดอนที่สองค่ะพี่น้อง หานำทางนะ ก็เลยเข้าดอนนี่ก็เข้าดอนที่สองนี่แหละค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องอ้อมเมือไปทางป่าแปน ย่างลงเขาสำบายสำบายพุ้นละจ้ะ จักสิมีบ่บุ นี่จ้ะ เมื่อวานไปมาแล้วนะค่ะ ป่าแปนก็ได้ ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้องขอโทษหลายๆค่ะ พี่น้อง วังหันนั่นฝนตกแฮงค่ะพี่น้อง เอาโทรศัพท์ออกจากถุงบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแฮงเนาะค่ะ เก็บเห็ดก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ คลิปมันยังค่อยบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วเห็นทางพี้ดอกหนึ่งจักสิเอาได้บ่เอาได้ดอกค่ะ เฒ่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งก่อน โอ้ยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง มันเอาบ่ได้แล้ว ให้ทากกินซะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งทางพี้ค่ะ มันเคยออกค่ะพี่น้อง แต่ยาวก็บ่มั่นใจดอกว่ามันมีบ่มี ยังบ่ทันได้ย่างลงไปค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ค่ะ เบิ่งทากกินจนเกลี้ยงมินลินค่ะพี่น้องนี่ เห็ด มันเคยออกค่ะ มันเป็นร่องของอันหม่องหมูนอนเล่นน้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง หม่องหมูเล่นน้ำ นี่ค่ะ ร่องนี่บ่ค่อยมีคนย่างมาดอกค่ะ เพราะว่าเป็นร่องหมูนอน เอาค่ะ มีเหย้านี่แหละเป็นบ้าเป็นป่วงมา แต่ว่าก่อนสิลงมาก็เบิ่งคักๆก่อนได้หรอกค่ะ เบิ่งไกลๆ เบิ่งคักๆพุ้นล่ะค่ะ จั่งค่อยย่างลงมา <laughs> ตัดขาเห็ดกันค่ะพี่น้อง เฮ้ย คืออีกระปิงเนาะ ตัวทากนี่ เฮ้ย ฝนตกแฮงในวังหันค่ะพี่น้อง ย่างต่อเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง พาพี่น้องเมือละค่ะพี่น้องจ้า หนาวค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ก็เปิดบ่ได้วังหัน มันล็อกค่ะพี่น้อง เครื่องมันดับไป ต้องใช้เวลาถ่ายอีกครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ทางนี้มันก็เป็นระบบของมันค่ะพี่น้อง คันว่ามันล็อกแล้วก็ต้องถ่าเวลา ให้มันปิดเครื่องแล้วก็ให้มันนั่นเครื่องซะก่อนค่ะพี่น้อง โทรศัพท์มันกดบ่ได้ บัดนี้มันก็เลยล็อกค่ะพี่น้องจ้า ถ่ายบ่ได้ก็เลยออกมาค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ได้อยู่ดอกค่ะ เคิ่งกะต่าอยู่ กะต่าใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ อากาศก็หนาวแฮงค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะพี่น้อง หนาวแฮงค่ะพี่น้องจ้า อากาศเย็นมากเลยค่ะ บ่มีแดดค่ะพี่น้อง บ่มีแดดหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เยาในเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะได้หาเฮ็ดคลิปดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ